ความหมายที่ถามว่าเวลาเบรกและเครื่องสั่นก็คือ สั่นที่พวงมาลัยใช่ไหมครับ แล้วก็มีพวกของข้างหลังสั่น เข้าเข้าเกียร์ก็คือจะมีการสั่น อันนี้คือความหมายที่ถามวันนั้นใช่ไหมครับว่ารถมันสั่นใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้รถหมายถึงถ้าเครื่องยนต์เนี่ยรอบเครื่องยนต์เนี่ยมันปกตินะครับ ไม่ได้สั่นอะไร นะครับ แต่ถ้าบอกว่าสั่นจากตัว เนี่ยพวกเนี้ยนะมีเสียงดังแกะแกะเนี่ย เข้าเกียร์ R เกียร์ P เงียบ เกียร์ N เกียร์ N เงียบ เกียร์ D สั่น ถ้าคำถามนี้ใช่ใช่คำถามนี้ก็คือว่า ก็เป็นไปได้หมดนะครับ มาจากยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เสื่อมตามสภาพมันแข็ง นะครับ แต่เวลาเราขับรถเนี่ย เวลารถติดเนี่ยเราต้องเข้าเกียร์ N นะครับ ไม่ใช่เข้าเกียร์ D แล้วก็เหยียบเบรกนะครับ เกียร์ออโต้ต้องขับเข้าเกียร์ N นะครับ เวลารถติด นะครับ เข้าเกียร์ N นะครับ รถจอดก็คือ P อย่างเดียว P ห้าม N แต่ถ้ารถจอดรถติด นะต้อง N นะครับ อย่าไปเข้าเกียร์ D แล้วเหยียบเบรก นะครับ นอกจากรถติดแล้วรถไหล นะครับ เพราะถ้าขับแบบนี้เนี่ยมันจะกินยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับ นะครับ เราเข้าต้องเข้าตัว N นะครับ ถ้าใช่โจทย์นี้เดี๋ยวต้องดูนะครับ เพราะดูสภาพยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ก็ น่าจะติดรถมาไม่เคยเปลี่ยนนะครับ มันก็มีรอยแตก ความแข็งอยู่นะครับ ทดสอบนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์ ไปเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เปิดแอร์นะครับ ตอนนี้เกียร์ P นะครับ เข้าเกียร์ R เหยียบเบรกนะครับ พวงมาลัยก็ไม่สั่นแล้วนะครับ นิ่ม เสียงที่ดังแก๊กแก๊กแก๊กก็ ไม่มีแล้วนะครับ เกียร์ N นะครับ เกียร์ D นะครับ เข้าเกียร์ D เหยียบเบรก ก็ไม่มีเสียงสั่น ไม่มีอาการสั่นเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ไอตัวบุชยางแท่นเกียร์บุชยางแท่นเครื่องนะครับ หมดสภาพพร้อมๆกันนะครับ หรืออาจจะเหลื่อมล้ำกันแต่ว่าสะสมแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ในการเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์แก้ปัญหาพวกสั่นอันนี้พวงมาลัยก็จับนิ่มนะครับ นุ่มนวลแล้วก็ไม่มีสั่นสะท้านนะครับ เสียงสั่นแก๊ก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 ก็หมดไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับงานเปลี่ยนยาง บุชยางแท่นเกียร์แท่นเครื่องนะครับ Jeep WJ สี่จุดศูนย์ นะครับ